ครูเปรมไม่ใช่สอนให้คนงมงาย ครูเปรมเปิดเพจมาไม่ใช่สอนให้คนงมงายว่าคุณต้องเชื่อสิ่งที่ฉันพูด แล้วคุณได้เบอร์ไปชีวิตของคุณจะมันโคตรดีไปเลย ครูเปรมไม่ได้บอกแบบนั้น แต่ครูเปรมบอกว่าเบอร์ที่คุณได้ไปเป็นเบอร์ดีทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ตามคนขับเคลื่อนชีวิตคือตัวเรา ทุกคนบนโลกใบนี้เป็นไปตามความคิดของเขา ความเชื่อความรู้สึกของเขา คุณได้เบอร์ดีเป็นเบอร์ดีเบอร์ส่งเสริมปัญญา แต่ข้างในของคุณ คุณบอกว่าคุณอยากมีแฟน คุณปรารถนามีแฟน ครูเปรมมี่สอนการใช้กฎแรงดึงดูดว่า ถ้าคุณจะอยากมีแฟน คุณต้องกลับมารักตัวเองก่อนจริงไม่จริง คนถ้าอยากจะมีความรักที่ดีได้ คุณต้องกลับมารักตัวเองให้ได้ก่อน รู้คุณค่าของตัวเองก่อน คุณถึงจะได้ความรักที่ดี เปรียบเทียบเอาละกัน เราจะไปจีบใคร สมมุติครูเปรมมี่เป็นผู้ชายหรือคุณเอง คุณจะไปจีบใครหรือผู้ชายคนไหนมาจีบคุณ คุณรู้ว่าตัวเองเป็นคนดีแล้ว เราต้องไปดูแลคนที่มาจีบเราเนี่ย เขารักตัวเองไหม ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้น ทุกๆวันยังทุบตีตัวเองบ่นว่าตัวเองกูไม่ดีพอนู่นนี่นั่น คุณคิดว่าเขาจะมาเป็นภาระคุณ หรือเขาจะมาส่งเสริมให้คุณดีขึ้นคะ ถ้าตราบใดคนที่เข้ามาจีบเราที่ยังบ่นว่ากูก็ไม่ดี หนูไม่ดีพี่ต้องเหมือนกับชีวิตของเขาไม่มีอะไรดีเลย เราเองจะต้องไปคอยเติมความรักให้เขาตลอดตลอด ถามว่า ใครคนดีๆคนไหนเขาจะเอาคนคนนั้นมาเป็นภาระคะ ครูเปรมี่สอนคุณไปแล้วว่าถ้าคุณอยากได้ความรักที่ดีกลับไปรักตัวเอง ไปดูตัวเองว่าตัวเองมีอะไรดีบ้าง หัดไป visualization หัดไปเขียนว่าคุณต้องการอะไร นึกในทางที่ดีแต่สิ่งที่ตรงข้ามคุณทำอะไร การที่เราจะสร้างตัวเองมาได้ มันต้องเกิดจากการที่เราเขียนบอกตัวเองก่อนว่ากูอยากเป็นอะไร พูดกับตัวเองหน้ากระจกก่อนว่าเราอยากเป็นอะไรทุกคำพูดที่คุณสั่งออกมา ทุกคำพูดคือพลังงาน ทุกคำพูดคือคำสั่งจิตของคุณ ดังนั้นนะคะครูเปรมไม่ได้สอนให้คนงมงายว่า คุณมีของสิ่งนี้แล้ว แต่คุณไม่มีเป้าหมายชีวิต คุณก็จะไปได้โลดไม่ใช่ สิ่งที่เป็นยานพาหนะหรือเบอร์มือถือเนี่ย มันเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดเขาสนับสนุนในทางที่เราคิด เราอยากได้ไปทางซ้าย อยากจะมีชีวิตที่ดี แต่คุณยังมีความคิดที่ย้อนสอนอยู่อะ ใครที่เป็นคนขับเคลื่อนชีวิตคะ